อ๋อโอเคงั้น Help him sell h s นึกว่านึกว่านั่งโตนู้นก็เลยอันนี้กดตะกา้าป้าป้ทำไมเสียงเงี o ยโอเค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 นี่แล้วก็เดี๋ยวอานูอานูคุณกดตะกาต้ากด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 ไม่เป็นไรฮะไม่เอา I always go Hello กดต a กา้าตากา้าเ เธออย่า she cry นะ she cry no you cry no you cry first no t s i tear of joy yeah t s a tear of joy ขอบคุณตะก้าให้กำลังใจน้องก่อนเ็วจักรวาลแกรนคนไทยซัพพอร์ตอุ้ยขอบคุณค้เนาะจากแกรนดของไทยร้อจักรวาลก็50%เซในอนาคตไม่รู้ ว่าจะมากเปอร์เซ็นต์ขึ้นไหมเราต้องสปอร์ตเนาะเราอย่าให้ใครมาข่มเหงอย่าให้ใครมาข่มเหงและรังแกเราไอ้ทิงนี่ตู้สตาร์ทจุดอีกเพราะว่าเธอไฟล์ท11ดี๋ยวเดี๋ยวอมาเสริมอะไรแบบน้ครับทุกคนงั้นผมขออนุญาตลงไลฟ์กันนะทุกคนทุกคนทำไมไม่ไม่กดตะกร้าให้ผมอ่ะต้องลงไลฟ์แล้วขอใส่ขอน้องตังก่อนได้ไหมคะเพราาะว่เดี๋ยวเขาจะไปไปสนาม 11นไม่เดี๋ยวเราก็ต้อง say goodbye together in the same time like uh, so you packing everything done yeah. okay so you should leave from here today is holiday holiday what what time your flight depart Eleven thirty. Eleven thirty. You should arrive in like yeah. Yeah. You're nine thirty, because your business class. We are leaving from here like eight thirty. Okay, that's good time. Huh? Okay. Because no traffic today. No traffic. It's, it's holiday. It's the Queen's birthday. Uh, business class, you can be a little bit late. No, yeah. no, no, no. it's Leaving for here. Yeah, have yeah. priority. Don't worry. To They're not business. Class. but we're all flying together how many of you four t ก็ลดลดลดเอาผ่าดคันหนึ่งเท็าไล่ครับ f o u ทีนี้เราจะไปแคมร์ีพายนะบอกไปแล้วทุกคนไอพิซรีเสิรจดยดีเราจะไปแคมป์ลีไา่มีความสุขมากเด็กๆก็มีความสุขมาก She cried, you cried too, right? Long high. Long cry. I never cry when any queen's crown, by the way. Oh, we must cry during the time of take the crown out. But this is the first time cry when take the crown in. I don't know what happened. หนูเห็นบ้อนไปแขเข้าวฟ่าแค่ตอนไหนแค่ตอนไหนแบะตอนไหนแข่ตอนไหนคนติดตาม14วคนไม่ follow ผมหาเรื่องนะอยากหาเรื่องแบ่ตอนไหนบล็อกแม่งเลยดีกว่าบล็อกรลด บอกไปบอกแค่เราดูแบบ I want to try the grilled Italian sausage w i a อย่าพูดอย่างเดียวต้องเอาเรื่องมาบอกด้วยโดนตั้งแต่มงลงอ่ะวันนี้แหละถึงจะจับเก็บข้อมูลก่อน I t h b e a u e t o h maybe s o m p c h มีปลาซาทรวนทุกคนไปเอาอันนี้ก่อนไปเอาน้ำหอมนะคนละสองขวดซูริโอก็ได้กุดเวก็ได้ใครสั่งน้ำหอมวันนี้ขอให้น้ำหอมนี้จงสร้างความสุขให้กับทุกคนและความร่ำรวยสาธุผมเป็นคนแบบชัดเจนนะถ้าใครตกมาผมตกกลับคุณคุณอะไร What do you want s e a bass or Si salmon? e bass Si bass Okay you want that Yeah เฮ้ยบอกเตาขึ้นรูปปกซีเจหรือยังได้รอแต่งรูปเอมี่สัสรอแต่งรูปอยู่ครับรอแต่งรูปอยู่นะเออร์บิบาร์ดเท้าขาครับเท้าครับเป็นอะไรครับแซลมอนไหมคะทำอะไรเท้าปลาเท้าทำีบบครับผมเสียเสียเสียเอาได้ได้ก็กินได้ ไม่ค่อยได้กินนานแล้วธรรมดากินที่ออสเตรียใช่ออสเตรียมันจะเป็นแหล่งสาวเวียนนานะซาวส์เบ like like ิร well okay, ์กคุณช่วยทราบอยากจะออเดอร์ฟอร์ชาร์ดสั่งไปสองอาทิตย์ไหมขออิตาเลียนซอสเซจดีไหมคะได้เลยครับเป็นสลัดผมขอซุปอันหนึ่งกันไหมซุปอะไรครับซุปทรัฟเฟิลทรัฟเฟซุปนี่พัมกินล็อบสเตอร์บิเาท บอสบินไปด้วยไหมครับพรุ่งนี้ไม่ได้ไปน้องกลับคืนนี้พรุ่งนี้มีงานผมจะไปวันที่8ครับแต่เช้ามืดบอสฟ้องให้หมดเลยได้ครับเรียกความยินดีครับฟ้องอีกฟ้องให้ครับทุกคนรีบไปกดน้ําหอมก่อนแล้วรีบไปกดน้ําหอมก่อนรีบไปกดน้ําหอมก่อนทุกคนเราอย่าให้บริษัทต่างชาติ มาขอเงินบริจาคและโดนเน a t i อย่าไปสนับสนุนเล่นไกไหมคันี้ยเอานานละไปเรื่อยแล้วนะไม่เอาเราชูแบรนด์ไทยเราอย่าไปสนับสนุนอย่พว <c oughs> ่าทำบุญบางหน้าแม่พระตัวดี รวยจะตายทุกคนกดตะก,กา้กกกากดตะก้ากดตะก้ากดตะก้าเร็ว Hi, <CJ. S 1> นักบุญทุนคนอื่น <c ười> คนนี้ชอบมากเลย <c ười> ชอบชอบชอบนักบุญทุน <c ười> วิขอบคุณครับกดชรบแล้ นักบุญทุนคนอื่นขอบคุณครับนักบุญทุนคนอื่นทุกคนรีบไปกดก่อนแล้วลิโอคูดเบยกินยังไงลิโอจะค่อนข้างแรงกว่ากูดเบย์จะแบบคาบิคลาย yeah. yeah. เร็วทุกคนร้อยสิบเก้าบาทเอาไปอีกเอาไปสิบขวดผมจะลงล,ลายแล้วผมจะคุยงานแล้วทุกคน ใครไม่กดคือผมกดจิตแล้วนะทุกคนนะอะลาสุดนิดน้ำหอมเหลือ119บาทตะกร้าสองเซ่ั่มทองคำเหลือ65บาทไปเร็วๆจะลงไลนะ์แล้วนะเพราะต้องพิงานะอะไปเร็วๆเซ่ั่มทองคำป้ายกินแบบเซ็กซี่เหรอ d e s i r ไซ e s i r e อาเซน้ำทองคำใครหน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าย้อยหน้าดำหน้าคามจัดไปไปแล้วนะผมต้องลงแล้วทุกคนจัดเร็วใครไม่ทันจบแล้วผมต้องลงแล้วผมให้หนึ่งนาทีสุดท้ายใครชำระทันหนึ่งนาทีสุดท้ายคือแบบที่สุดห้าสี่สามสองหนึ่งกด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 ทันไหมทุกคนทันไหมทุกคนเราจะทานอาหารเป็นสไตล์อิตาเลียน อ,อยู่ที่ like มู oh มูรมูะ <c oughs> like ทองหลอดูควีนก่อนลงโซ e ว h น y ว a น t to เซ y g o ้ d บาย and good luck to you before you going back

ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวกลับมาไลฟ์กันต่อนะแล้วกลับมาคุยกันนะใครด่าเราฝากส่งรีพอร์ตมาให้ด้วยนะนวัดแอดมิสแกรนอินเตอร์เนชั่นแนลดอทคอมส่งมาด้วยแหวันที่8ครับที่มะนิลาผมไปมะนิลาผมไปฟิลิปปินส์โอเคนนะทุกคไปูู่่เอนะทุกคนนะ ใช้ดีจริงค่ะใช้ไปสามขวดแล้วมันดีจริงๆ <Okay. S 1> ผมไม่โกหกเลยทุกวันเนี่ยผมประโคมจนขอโทษอย่ามาใช้เหมือนผมก็ได้นะหนึ่งขวดเดี่ยเขาใช้กันเดือนนึงของผม,ผมะอะอาทิตย์ละขวดแฉะเลยใสมากสว่างมากขาวมากนักบุญทุนคนอื่น <c oughs> ทุกคนไปช่วยกันรณรงค์นะอย่าจัดงานรณรงค์หาหาทุนให้คนไปทำบุญเอาหน้า mm hmm. อืม นะทุกคนควีนบินกี่ประเทศคาดการณ์ว่ายังไงก็เกินสิบดเดี๋ยวจะจัดให้เกินสิบดดนะนั่นเลยตอนนี้เพราะว่ามันฤด,ดูการประกวดละเริ่มอเผอิญว่าคุณน้องเต่าเหม็นเนี่ยจะไปซัก่อนเหม็นเนาะมีมีช่างต่างน้ามาตับสิบอายเขาจะเหม็ ถ้าอยู่น้องอยู่ก็ดีจะให้ใช้สบู่ตัวใหม่ของเราอืมสบู่บวสี Hello Arnold ใช่ please Arnold มาแล้วมาแล้วนะทุกคนสวัสดีครับต้องคุยแล้ว finisher please yeah yeah